ดาวพฤหัสนะคะย้ายภพเรือน สามสิบ เมษายนนะคะ หลังจากย้ายแล้วก็เดินโคจรอย่างรวดเร็วนะ เรียกว่าเร็วผิดปกตินะคะ ในช่วงพฤษภาถึงกรกฎาคมสำหรับชาวธนูและชาวมิถุนเมื่อดาวพฤหัสโคจรเร็วส่งผลด้านไหนบ้างไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดทีมธนูรับฟังได้เลย ส่วนทีมมิถุนรับฟังได้ในช่วงนาทีที่หกเป็นต้นไปนะคะ ท่านใดเพิ่งเข้ามารับฟังเป็นครั้งแรกฝากกดติดตาม ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวของชาวธนูนะคะ โคจรรวดเร็วในภพเรือนอริร่วมกับดาวมฤตยูนะคะ ช่วงนี้จึงเป็นช่วงสามเดือนนะคะ ที่ดาวตัวตนเดินเร็วนะ แต่ไปอยู่ในภพเรือนที่อาจจะหมายถึงการมีภารกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอบสำหรับบางท่านนะคะ เป็นช่วงที่เหน็ดเหนื่อยเกี่ยวข้องกับเรื่องเป้าหมายบางอย่างนะ หรือมีความพยายามบางอย่างที่จะทำให้ก่อเกิดขึ้นในช่วงสามเดือนนะ บางทีก็เป็นเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องสินทรัพย์ต่างๆได้ด้วยนะคะ ดาวพฤหัสยังเป็นเจ้าเรือนพันธุนะ ช่วงนี้จึงเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวครัวเรือนนะคะ บางครั้งก็หมายถึงเรื่องภารกิจเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานบริวาร การเรียนการศึกษานะคะ บางครั้งก็หมายถึงเรื่องสุขภาพได้ด้วยนะ เนื่องจากภพเรือนอริบางทีมันก็หมายถึงอ่าตัวตนเรื่องสุขภาพเรื่องความเป็นอยู่ต่างๆนะคะ บางท่านนะคะมีเหตุเดินทางก็ได้นะ คืออยู่ห่างไกลครอบครัวก็ได้เนื่องด้วยมีภารกิจธุระหน้าที่ต่างๆนะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสินทรัพย์หรือยานพาหนะที่จะต้องใช้เงินนะ ใช้เรื่องของการซ่อมแซมดูแลแก้ไขต่างๆก็เป็นได้นะในช่วงสามเดือนนี้นะคะ ดาวพฤหัสในมุมมองกว้างๆมันเป็นความหมายเรื่องการเรียนการศึกษาได้นะ ใครที่ทำงานอยู่ในแวดวงหน่วยงานองค์กรนะคะ หรือว่าเรื่องของการให้ความรู้อบรมสัมมนาคอนเทนต์ต่างๆนะ ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหน็ดเหนื่อยมากขึ้นเป็นพิเศษนะ อาจจะเนื่องด้วยกฎระเบียบใหม่ๆนะคะ หรือเรื่องของ การเรียนการศึกษาช่วงนี้ต้องใช้ความพยายามความบากบั่นมากเป็นพิเศษนะ เนื่องจากภพเรือนอริมันเป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องการฝึกฝนความอดทนต่างๆในเวลาเดียวกันด้วยนะคะ ส่งผลดีกับบางท่านที่ไปทำเรื่องนะในเชิงซื้อบ้านซื้อรถนะ หรือจะเป็นภาระหนี้สินอันเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์นะ ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ได้ปุบปับฉับพลันรวดเร็วนะ เรียกว่าอะไรที่เป็นเชิงได้ข้าวของมาพร้อมกับภาระผ่อนชำระระยะยาวนะคะ เรื่องของการก่อนหนี้ยืมสินได้วงเงินเครดิต ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นได้ด้วยนะคะ ดาวพฤหัสของชาวธนูนะคะ ไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะ ในส่วนหนึ่งมันเป็นความหมายในเชิงเรื่องของอุปสรรคจากเรื่องคู่แข่งขันก็ได้นะ เรื่องศัตรูนะ ดังนั้นช่วงนี้นะคะ มันอาจจะหมายถึงคุณเข้าสู่สถานการณ์ที่ต้องแข่งขันนะ ไม่ว่าจะเป็นทางการงานการค้าการเรียนนะคะ สำหรับในช่วงเวลาสามเดือนนี้นะคะ ก็อาจจะมีเหตุให้เรื่องกลุ่มหมู่เพื่อนทางสังคมนะ หรือกลุ่มที่เคยหาเงินร่วมกันช่วงนี้มีการปรับเปลี่ยนได้นะ เนื่องจากดาวการเงินตอนนี้อยู่ในภพเรือนของเพื่อนฝูงแวดวงสังคมมิตรสหายพี่น้องนะคะ เมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้าภพเรือนอริ บางทีมันหมายถึงอาการปรับเปลี่ยนโยกย้ายต่างๆนะของกลุ่มของทีมนะคะ ส่งผลให้มีการปรับตัวนะ ใครที่หาเงินจากเรื่องของสังคมคนหมู่มากนะ ช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคบางอย่างเกิดขึ้นก็ส่งผลให้ ช่องทางการหาเงินหาทองต่างๆมันต้องพลิกแพลงนะคะมีอะไรที่ต้องปรับเปลี่ยนนะรวมทั้งใครที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมช่วงนี้ระมัดระวังเชิงการถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะหรือว่ามีปัญหาในเชิงหมู่คณะสังคมนะส่งผลให้เรื่องการเงินและตัวตนเกิดอุปสรรคขึ้นได้นะคะ เป็นช่วงที่เรื่องกฎเกณฑ์กฎหมายกฎระเบียบของชาวธนูเนี่ยอาจจะมีคนเพ่งเล็งนะหากทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องความถูกต้องการประเมินผลนะหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่คนมีอำนาจมากกว่าช่วงนี้นะคะถือว่าทั้งในที่ลับและในที่แจ้งชาวธนูต้องระมัดระวังนะเพราะว่าอาจจะมีปัญหาในเชิงเรื่องผู้ไม่หวังดีนะคะคนจับผิดนะคนเอาเรื่องของเราไปรายงานนะหรือว่าอะไรที่เป็นเชิงกลั่นแกล้งนะลักษณะนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ นอกจากนี้นะคะดาวพฤหัสเป็นดาวตัวตนนะคะโคจรรวดเร็วนะในส่วนของอริมันอาจหมายถึงเรื่องทางสุขภาพได้ด้วยนะคะชาวธนูระมัดระวังสุขภาพนะในเชิงเรื่องโรคประจำตัวต่างๆนะซึ่งเมื่อดาวโคจรเร็วนะคะไปร่วมกับดาวมฤตยูบางทีเกิดแบบปุบปับฉับพลันได้นะอะไรที่เป็นโรคเก่าโรคเดิมช่วงนี้นะคะ ดูแลสุขภาพอยู่ยาอย่าให้ขาดนะนอกจากนี้อะไรในเชิงเรื่องของการใช้เหตุผลนะมันก็อาจจะส่งผลคิดอ่านค่อนข้างช้านะเรื่องของการเรียนรู้ต่างๆต้องค่อยเป็นค่อยไปโดยภาพรวมนะคะก็เป็นช่วงที่หยิบจับทำอะไรช่วงนี้ระมัดระวังมากๆเนื่องจากมันจะเป็นช่วงที่มีปัญหาได้ง่ายนะคะอุปสรรคเยอะนะหากไปริเริ่มลงทุนหรืออะไรใหม่ๆช่วงนี้นะเนื่องจากดาวก็จะค่อยๆทยอยเข้าสู่ภพเรือนอรินะซึ่งเป็นดาวรายเดือนด้วยนะคะอย่างไรก็ดีดาวการเงินของชาวธนูนะคะยังคงโคจรเป็นปกติอยู่ในภพเรือนสหัชชะนะคะก็อาจจะได้เงินนะจากเรื่องของแวดวงสังคมมีแหล่งมีช่องทางได้หยิบจับรับเงินอยู่นะคะรวมทั้งเรื่องของ ดาวการงานนะคะจะเดินแยกออกจากดาวคู่ศัตรูนะส่งผลการงานบางอย่างก็ถือว่าแก้ไขปัญหาผ่านพ้นได้ในขณะเดียวกันมันอาจจะมีปัญหาใหม่ๆนะหรือว่ารูปแบบอื่นๆเข้ามาสำหรับในแง่มุมที่ดีนะคะมันก็อาจจะหมายถึงอยู่ในสภาวะที่ต้องเหนื่อยมากขึ้นนะดัดแปลงพลิกแพลงมากขึ้นจัดแบ่งเวลามากขึ้นเนื่องจากภารกิจหลายด้านหลายทางที่เข้ามานะคะสำหรับดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนของดาวศุกร์นะคะซึ่งถือว่าเป็นคู่ที่ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งดังนั้นมันอาจจะหมายถึงยากเหนื่อยแต่ดีนะหรือว่าอะไรที่ยากขึ้นพลิกแพลงมากขึ้นมันอาจจะนำมาซึ่งการเงินที่มากขึ้นเยอะขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้เหมือนกันนะคะสำหรับชาวธนูช่วงนี้นะคะยึดถือหลักเกณฑ์ความถูกต้องนะอะไรที่โปร่งใสก็จะเป็นเกราะป้องกันชาวธนูนะคะเนื่องด้วยดาวมฤตยูในภพอรินี้ก็เป็นมฤตยูที่คุ้มภัยชาวธนูได้ในส่วนหนึ่งนะก็คือคู่แข่งศัตรูแพ้ภัยนั่นเองนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวธนูพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สำหรับชาวมิถุนนะคะ ดาวพฤหัสจะโคจรรวดเร็วกว่าปกตินะคะ อยู่ในภพเรือนวินาศนะโดยดาวพฤหัสนะคะ เป็นเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานหน้าที่ความรับผิดชอบชีวิตประจำวันของชาวมิถุนนะคะ รวมทั้งเป็นความหมายเชิงเรื่องหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาและคู่ครองด้วยนะคะ เมื่อโคจรรวดเร็วนะอยู่ในภพเรือนที่เรียกว่ากึ่งดีกึ่งเสียนะแล้วก็ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะ เป็นช่วงที่ชาวมิถุนนะอาจจะมีเรื่องของความเปลี่ยนแปลงทางการงานเกิดขึ้นได้นะคะ ความเปลี่ยนแปลงในที่นี้มันอาจจะเป็นไปได้ตั้งแต่น้อยไปหามากนะไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงเรื่องของชีวิตประจำวันนะภาระหน้าที่รับผิดชอบนะคะ มีเหตุให้ต้องปรับเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ บางท่านเปลี่ยนงานก็ได้หรือว่าเกิดการโยกย้ายทางการงานนะหรือมีเหตุการงานในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่เดินทางบ่อยขึ้น มีเหตุเรื่องของการเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับอะไรที่เป็นทางไกลมากขึ้นกว่าเดิม บางทีก็ติดต่อลูกค้าต่างจังหวัดมากขึ้นนะคะ บางท่านไปโดดเด่นในเชิงติดต่อต่างประเทศก็ได้นะ รวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิงออนไลน์มันอาจจะเข้ามามีบทบาทกับชาวมิถุนมากขึ้นในเชิงการงานนะคะสำหรับดาวพฤหัสนะในภพเรือนวินาศนะคะ ต้องถือว่าอ่ามันเป็นภพเรือนเรื่องปัญหาที่คาดไม่ถึงได้ด้วยนะ เรียกว่าช่วงนี้มันอาจจะมีความพลิกล็อกทางการงานเกิดขึ้นนะกับโปรเจกต์โครงการงานบางอย่างก็ได้นะ รวมไปถึงความผิดพลาดในเชิงการงานนะ อันนี้ก็เป็นช่วงสามเดือนที่ต้องระมัดระวังนะคะ เนื่องจากโคจรเร็วนะในภพเรือนวินาศนะคะ บางทีมันก่อเกิดความผิดพลาดที่คาดไม่ถึงนะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับกฎเกณฑ์กฎระเบียบข้อกฎหมายต่างๆ ก็อย่าลืมตรวจสอบตรวจตาให้ดีนะ เพราะบางทีมันอาจจะหลงหูหลงตาหลงลืมหรือว่าไม่รู้จริงก็ส่งผลให้อาจต้องไปแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะคะ เป็นช่วงที่การงานนะคะ อาจจะเข้าสู่สภาวะการแข่งขันสูงก็ได้ เนื่องจากดาวมฤตยูในภพเรือนวินาศนะคะ หมายถึงคู่แข่งนะคะ สิ่งที่ไม่เปิดเผยอะไรที่อยู่เบื้องหลังลับๆนะ อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาบางอย่างที่ลึกลับซับซ้อนเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานก็ได้ เรื่องภาระหนี้สินนะคะ หรืออะไรที่เป็นเชิงศัตรูคู่แข่งช่วงนี้ก็อาจจะมีมาได้นะคะสำหรับในอีกแง่มุมหนึ่งของดาวพฤหัสนะคะ ก็คือเรื่องคู่ครองคู่ค้านะ มันอาจจะมีเชิงใครทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ มีหุ้นส่วนนะ ช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงผลประโยชน์นะคะ พูดคุยกันใหม่ตกลงกันใหม่ในเชิงการงานนะ หรือว่าช่วงนี้นะคะ ชาวมิถุนมีลักษณะการงานเนี่ย หากทำงานร่วมคู่ครองมันอาจจะมีจังหวะแยกย้ายนะ หรืออยู่ห่างกันได้มากกว่าเก่านะ เนื่องจากเป็นความเปลี่ยนแปลงหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับในความหมายเชิงดีก็มีด้วยนะสำหรับชาวธนูที่เป็นโสดนะคะ มันอาจจะหมายถึงคุณมีเพศตรงข้ามนะสนับสนุนในเชิงลับนะคะ พบเจอกันในแบบแปลกๆ หรือว่าสนับสนุนทุนทรัพย์นะคะ พูดคุยให้กำลังใจปรึกษาหารือกันนะในแบบไม่ออกหน้าออกตาก็ได้ รวมไปถึงการคบหาแบบไม่เปิดเผยนะคะ บางท่านคบหาทางไกลต่างแดนต่างประเทศนะ พูดคุยกันไปมานะคะ แต่ก็อาจจะเป็นลักษณะไม่ชัดเจนนะ ดังนั้นระมัดระวังเชิงการคบซ้อนนะ การมีความลับต่อกันหรืออะไรที่ไม่โปร่งใสมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ ดาวพฤหัสในมุมมองกว้างนะคะ หมายถึงเรื่องการเรียนการศึกษาได้นะคะ ช่วงนี้อาจเป็นช่วงจังหวะที่เรื่องการเรียนนะ ใครที่อยู่ในแวดวงการศึกษานะอาจจะหมายถึงธุรกิจประเภทคอนเทนต์อบรมสัมมนาการให้ความรู้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่จะได้ประโยชน์จากเรื่องเทคโนโลยีนวัตกรรมนะคะ ศึกษาอะไรใหม่ๆ หรือเอาเป็นตัวช่วยในเรื่องการทำงาน การทำให้โปรเจกต์โครงการทางวิชาการประสบความสำเร็จมันอาจจะมาจากเรื่องดาวมฤตยูได้ก็คือความแปลกใหม่ไฮเทคทันสมัยนะคะ หรือการคิดนอกกรอบแหวกแนวอาจส่งผลดีกับเรื่องเหล่านี้นะคะ สำหรับในเชิงการเงินการทองนะคะ เมื่อดาวการงานโคจรเร็วในภพวินาศนะคะ ถือว่าเงินทองช่วงนี้บางทีมีจังหวะคาดไม่ถึงนะ เรียกว่างานด่วนงานรีบนะคะ งานที่ไม่ได้วางแผนนานนะ เรียกว่ามากันแบบปุบปับฉับพลันก็อาจจะมีได้บ่อยนะ รวมไปถึงความรั่วไหลในเชิงการใช้เงินมันก็น่าจะมีได้ด้วยนะ เรียกว่า ต้นทุนประกอบการอยู่ดีๆก็สูงขึ้นนะ ตกลงกันไว้ในเชิงต้นทุนอย่างนึง แต่เวลาทำจริงอาจจะต้องมีรายจ่ายเพิ่มนะ หรืออะไรที่เป็นเชิงรั่วไหลทางการเงินนะคะ ก็อาจจะต้องควบคุมให้มากขึ้นนะ เนื่องจากมีทั้งเงินที่คาดไม่ถึงในขณะเดียวกัน รายจ่ายที่ไม่ได้วางแผนก็น่าจะมีด้วยนะคะ สำหรับภาพรวมชาวมิถุนช่วงนี้นะคะ ดาวเสาร์อยู่ในภพสุภะนะคะ ราหูอยู่ในภพการงานนะ เรียกว่ามันเป็นช่วงที่มีความเปลี่ยนแปลงได้หลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความก้าวหน้านะคะ เรื่องการลงทุนนะ การปิดจบอะไรบางอย่าง หรือว่าอะไรที่ไปต่อไม่ได้ มันอาจจะต้องมีการหยุดชะงัก หยุดลง จบลงนะคะ เนื่องจากดวงดาวเนี่ยไปเกี่ยวข้องนะกับความก้ำกึ่งระหว่างอะไรทั้งเก่าและใหม่นะคะ เรียกว่าช่วงนี้มันก็อาจจะมีจังหวะใช้เงินไปกับการเคลียร์อะไรเก่าๆเดิมๆนะ ไม่ว่าจะแก้ไขปัญหาภาระหนี้สินนะคะ การลงทุนในสิ่งใหม่นะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีทั้งในเชิงการงานของเรานะ เรื่องลูกหลานบริวารนะคะ การต่อยอดทางการลงทุนเก็งกำไรก็น่าจะมีด้วยนะ การปรับเปลี่ยนปรับตัวทางการงานการค้านะ เรียกว่าช่วงนี้ก็มีเหตุหลายประการนะคะ ที่ทำให้ชาวมิถุนมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไม่มากก็น้อยเกี่ยวข้องกับเรื่องงานการหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะก็ขออวยพรนะคะให้ทุกการเปลี่ยนแปลงในช่วง สาม เดือนนี้นะเป็นเรื่องดีๆสำหรับชาวมิถุนนะคะ หากมีอุปสรรคปัญหาใดนะที่ต้องแก้ไขจัดแจงจัดการขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เงินทองไหลมาเทมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ